อันยอง สวัสดีครับทุกคน มากันยังเอ่ย ฮัลโหล ทำอะไรกันอยู่ สองทุ่มครึ่งแล้ว เวลาวันนี้ไปไวมากทุกคนแบบว่าไวแบบมากๆ คือทุกวันนี้แบบว่านอนแล้วก็ระหว่างวันง่วงนิดหน่อยเพราะว่าตื่นเช้าคือจะ เช้าไม่เช้าก็ ต้องตื่น สวัสดีครับ เข้ากันมายัง อยากบอกว่าแบบอยากให้ไปจูบฟิลเตอร์นี่มา มันแบบ จกตาบอดอะทุกคน มันแบบคือวันนี้หน้าสดแต่ว่า น้องเขาปิดจนกลิบหมดแบบว่า เอาจนดูดี น้องครับมานี่หน่อยเร็วขอเล่นด้วยหน่อย มานี่ก่อน อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย อยากอวดแมวใหม่ น้องชาแนลน่ารักไหม น้องน่ารักไหมคะ ชาแนลเองค่ะชาแนลเองค่ะ คิดถึงเขาไหมคิดถึงเขาไหม คิดถึงเขาไหม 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 น้องนิ่งมากน้องเหมือนเป็นตุ๊กตา มีชีวิตไหมคะ คิดถึงหนูไหม คิดถึงเขาไหม โอ้ยสงสารอะ ก็คืออย่างนี้เลยอะ น่ารักมากค่ะ หมายถึงแมว โอเคชงไปขนาดนี้แล้ว คิดถึงมาเอาอบไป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  อยู่นี่ก่อนอยู่นี่กับเขาก่อนอยู่นี่กับเขาก่อน สวัสดีผู้ชมเร็ว ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอคะ หนูไปแล้วเหรอคะ โอ้ พี่เนวอันนั้น เจลลี่บอกว่า ทำไมแมวกูไม่เชื่องแบบนี้ <laughs> อีเจก็คือเลี้ยงแมวก็คือเลือดอาบวันนี้คืนดีเดี๋ยวก็แปะปาเทป
ชาแนล
อันนี้คือแบบตัวนี้น่ารักมากชาแนลคือแบบว่าดีมากทุกคนคือแบบว่าตั้งแต่เล่นกับน้องมา คือเวลาแบบน้องเอามือมาเล่นหน้าจับแบบทับเล่นตัวเล่นแขนเล่นขาอะไรเงี้ยคือน้องจะไม่เอาเล็บออกมาเลยทุกคน ร้านเป็นไงบ้างร้านไหนคะร้านกาแฟใช่ไหมเอ่ยแว็บ Cafe and Friends นะฮะตอนนี้ก็ ใกล้ๆแล้วใกล้ๆเปิดแล้วแต่วันนั้นทดลองระบบไปแบบว่าผลตอบรับดีมากทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เรามา Q&A กันเถอะ แบบว่าถามเข้ามาว่าอยากให้ตอบอะไร Can you wink for us? Yes, I can. วิงวิงทำไมอ่ะ
เนวขึ้นมา
น้องเนวน้องเนว
เนวขึ้นมาลูก
วันนี้นานๆทีจะมาไลฟ์นะ ชาแนลใช่ของพี่นิวมูไหมคะคนสวยค่ะไม่ใช่ครับชาแนลเป็นของเอิร์ธเอง
เออ
ชาแนลของเอิร์ธเอิร์ธไม่ให้พี่นิวคือว่า แย่งกันแต่ว่าจะเป็นของเอิร์ธตราบใดคือยังเป็นของเอิร์ธเพราะว่าเอิร์ธดูแลดีกว่าแบบว่ามีเวลาให้น้องมากกว่านั้นนี้ ชาแนลคือของเอิร์ธจ้ะแล้วทำไมตอนแรก gummy bear แบบไหลไหลตกตกแต่ตอนนี้หายไปแล้วอะทุกคน gummy bear เขาอยู่ไม่นานเนาะ อันนี้มีปีกผีเสื้อด้วยอะ
ชาแนลมานี่นะครับมา
อันเนี้ยดีสุด
คนสวยมานี่ละ คนสวยมานี่ละ ชาแนลครับ ชาแนลครับ
กระเป๋าใบโปรดค่ะคือให้รีวิวกระเป๋าใบโปรดเหรอ หรือว่าไงเอ่ย กระเป๋าใบโปรดเหรอโหยากเลยอะ จริงเหรอถ้าใบโปรดจริง เดี๋ยวลองมาอ่าน Q&A กัน พี่วันนี้หนูไปสอบมาขอพลังเติมพลังให้กับความสดใสหน่อยครับเหนื่อยมาก
เขิน ไม่ต้องเขินเลย
สู้ๆครับเป็นไงบ้างทำได้ใช่ไหมพี่บอกว่าจะผ่านพ้นไปได้ดีอย่างน้อยแล้วก็สอบเสร็จแล้วทุกคนมันผ่านมาแล้วก็ทีนี้มันไปถ้ามันจะแบบ
ขึ้นมา เดี๋ยวขึ้นมา
มีผิดพลาดสอบตกสอบซ่อมบ้างก็เป็นไม่เป็นไรฮะยังไงก็จบเหมือนกันทำเต็มที่ที่สุดที่ตัวเองที่รู้สึกว่าออกมาเราจะไม่เสียใจก็พอ ฝากถามพี่นิวทีค่ะเริ่มกลองกลรักรุ่นพี่หรือยังคะวาซาน <laughs> คุณพี่นิวมาตอบเองนะฮะแง่พี่เอิร์ธ
ครับผมลูก
I love you ขอกำลังใจเรียนได้ไหมคะ Where is your Santa Chanel Santa ไปไหนครับเดี๋ยวก็มานี่ทุกคนจะแนบรูปให้น้องพูดแบบว่า ตอนแรกว่าชวนแบบว่าโปโปมาไลฟ์อุ้ยอ๋อมันกดแล้วมันจะหายก็ว่า เมื่อไหร่พี่จะลงคลิปใน YouTube คะรอเหรอครับได้เลยเร็วๆนี้จะ ลงนะคะเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์แต่งตาแต่ว่าความจริงเดี๋ยวเอิร์ธขอลองเช็คแสงก่อนไม่รู้ว่ามันเห็นชัดไหม พี่เคยมาหาดใหญ่ไหมคะอยากเจอมากเคยไปครับผม เคยไปแบบว่าไปลงเครื่องที่นู่นแล้วก็ไปต่อนั่งไปสุราษฎร์ไปแวะหาญาติแล้วก็ไปภูเก็ตครับผม คุณช่วยทักทายแฟนๆฟิลิปปินส์ได้ไหม Hello my Philippine fan Philippines friends Mabuhay I miss you all ไปอ่านคำถามดีกว่า
มีสั่นตัวด้วย สั่นตัวมีสั่นตัวไปนะมีสั่นตัวแล้ว
ระหว่างซานต้ากับซานต้าพี่เอิร์ธรักใคร รักทั้งคู่ครับผม อยากได้ตุ๊กตาด้านหลังค่ะ ตุ๊กตาด้านหลังนี้ก็คือมีของรวมๆกันก็คือมีทั้งของเอิร์ธ ของพี่นิวของเฮียบุญรวมๆกันในนี้ อาจจะมีของแบบพี่แซมอะไรเงี้ยติดๆมาด้วยเหมือนกัน แต่ของเฮียก็น่าจะเยอะนะมีแบบว่าเคียวกุดอยู่ข้างบนด้วย ลองดึงดันให้ฟังหน่อยครับ เต
ครับ โอ้ ครับอ้วนครับ
นี่ทุกคนจะให้ดูคือแบบตอนแรกมีเด็กแบบว่านี่ชวนมาไลฟ์ด้วยแบบว่ามาช่วยไลฟ์มาไลฟ์หน่อยเผื่อแบบว่าทุกคนแบบว่าคิดถึงนั่นนี่นานทีได้เจอกันอะไรอย่างงี้ แล้วมันก็แนบรูปมาว่า แบบว่าทรงนี้ไลฟ์ได้ไหมให้ดู
อืม
<laughs>
อืม
ออกจะน่ารักเนาะแบบว่า เหมือน มันจุกแล้วมันแบวดีอะอยากไว้อย่างนั้นรอดบ้างคือเอิร์ธแบบว่าหน้าผากกว้างมากทุกคน ลึกไม่ไหวแล้ว แล้วก็ผมนั่นนะผมก็เริ่มบางๆแล้วนะ พี อ๋อมันกดแล้วคือมันหาย มันจะมีระดับแบบว่าใส่ ฟิลเตอร์ใดๆชวนคุยได้นะฮะ น้องแมวเพศอะไรคะน้องแมวเป็นผู้หญิงค่ะเป็นสาว จะมีโอกาสเห็นบล็อกทำอาหารกับพี่บุญไหมคะ โอ้โห พี่ว่าน่าจะไม่รอดทั้งคู่เอ้ยหรือว่าได้อยู่ตอนไปเขาใหญ่ก็ทำอยู่นะ
อืม
เดี๋ยวนั่งกินอย่างเดียวแต่ว่าบ้งอย่าเลยขอร้อง ฟิลเตอร์กับความน่ารักของพี่เอิร์ธไม่ได้เลยงงไม่ใช่จ้ะความจริงอะฟิลเตอร์อะทำให้พี่น่ารักไม่ใช่แบบไปกลบความน่ารักอะไรเลยถ้าพี่ไม่มีฟิลเตอร์ก็คือแบบ ไปนอนอะ ไหนเอ่ย ซีรีส์เรื่องไหน What is the cat name? My cat's name is Chanel. Chanel Chanel. Yeah, her name is Chanel. ชวนคุยหน่อยเร็วมา คิดถึง คิดถึงพี่ก้าวไหมคะ คิดถึงฮะแต่ว่าความจริงก็ไม่นานมานี้ไม่กี่วันวันนี้แบบว่า พี่ก้าวอีลุงเขาเพิ่งแบบฝากเรา ขายรองเท้าทุกคน แบบว่า <laughs> คือนางไปซื้อรองเท้ามาแล้วก็เหมือนแบบว่าซื้อซ้ำใส่ไม่ได้แล้วก็แพงเลยนะแล้วก็มาฝากขายเว้ยคือก่อนหน้านั้นก็ดองแชท ไม่ตอบน้องพอน้องมีประโยชน์ปุ๊บตอบเลย ก็ว่ามันตอบมันแปลกๆอยู่นะอะไรเงี้ย พี่เอิร์ธไล่หนูไปอ่านหนังสือหน่อยไปอ่านหนังสือครับผมตั้งใจเรียน เยอะๆนะฮะอ่านหนังสือก่อนไลฟ์ฟรีดูเมื่อไหร่ก็ได้ อยากให้พี่เอิร์ธทำคลิปกับเฮียบุญอาโอ้โหคิวนะตอนนั้นเขาคิวทองอยู่นะฮะแบบว่าเดี๋ยวลองดูว่าเขาจะว่างไหมคือถ้าเขาว่างเขาก็จะแบบ feel อุดอีหน่อยแบบว่าโอ๊ยวันหยุดวันหยุดขอพักอยากพักอยากพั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 กอะไรอย่างงี้ รีวิวซานต้าค่ะรีวิวเริ่มจากไหนดีอะแบบมีหลายมุมมากแบบว่าเยอะเรื่องเผาเยอะแบบเรื่องเมาเยอะไม่ไหว มูร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับพี่ว่ามูเกรงว่าแบบว่ามูร้องแล้วมันจะกลายเป็นแบบว่าผู้เบาย่างเนยเพราะฉะนั้น อย่าเลย กินอะไรดีพรุ่งนี้คำถามยากมากเอาจริง ทุกคนต้องไปลองอันนี้ปกติกินบ่อยมากเพราะพี่นิวแนะนำมันจะเป็นแบบว่ากะเพราหมูกรอบใช่ปะ ถ้าติดหวานใช่ปะ มันจะเอาเขาบอกว่าพี่นิวบอกว่าให้ใส่แบบพริกเผาเข้าไปด้วยแล้วมันอร่อยมากทุกคนลองกินถ้าใครชอบพริกเผานะ หมูกรอบพริกหมูเอ้ยไม่ กะเพราหมูกรอบใส่พริกเผาด้วยไข่ดาวไม่สุก ปังปังแบบปังแบบดีงามเลย Hello for my international fans อยากเห็นพี่เต้นเพลงกรของโรเซ่ครับเออใช่เอาจริงไหมคือรอบนี้เป็นแบบว่า เออทำไมเอิร์ธยังไม่ได้ดูกรของโรเซ่เลยหรือว่าเขาปล่อยแค่ในคอนเสิร์ต something ปะคือเอิร์ธอะตอนแรกว่าจะแบบ ดูเหมือนกันแต่ว่าวันนั้นอะไม่ว่างพอดี มาดูคำถามกันว่ามีอะไรบ้าง รีวิวชีวิตช่วงนี้หน่อยค่ะช่วงนี้ชีวิตดีมากๆช่วงนี้ชีวิต happy ฮะ มีเครียดประปรายนิดหน่อยแต่ว่าช่วงนี้มาเจอน้องแมวแบบว่าน้องแมว แต่ว่าดีอะแบบช่วงนี้รู้สึกว่าดีใจมีเพื่อน เล่นอยู่ที่กรุงเทพแล้วแบบว่า ปกติจะคิดถึงบ้านมากๆเพราะว่าอยากกลับไปหาเพื่อนด้วยแต่ว่าช่วงนี้ก็มีเพื่อนแล้วฮะทุกคน ที่รักพูดภาษาจีนได้ไหม
ฮัลโหล
你好你好
ใช่ได
我是เอิร์ธหนันซือรุ่ย เสี่ยวตี้เฉียว right
อืม
พี่ชอบพี่แซนต้าไหมคะ น่ารักดีครับผม
อืม
เด็กมันขี้เหงาอะเนาะ เดี๋ยวกันนะ พี่
อืม
ทำอะไรอยู่ครับ
เท่าใด
ความจริงตอนนี้คือเอิร์ธมาไลฟ์ไว้ก่อนแต่ว่า ไม่ไหวละขอนิดนึง
อืม เพื่อนนะให้ได้หมดแหละแต่ว่า
มันร้อนนะ
เพื่อนมันไม่ค่อยจะ
ชาแนลอึมาทุกคน เครื่องน้องหมุนหมุนแล้วชาแนลมานี่มาเนวเนวมาหาเนวเนวมาหาพี่มา เนวเนวมาเนวเนว
อืมอืม
เนวเนวจ๋าเนวเนว รักเขาไหมรักเขาไหม
อืมอืมอืม
รักเขาไหม เนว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 
อืมอืม
ไปแล้วน้องไปแล้วถือน้องไม่ดีน้อง bye bye แล้ว bye bye ค่ะ
อืมได้ โอเค จ้า อืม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  โอเคโอเคได้ โอเคครับ
ตอนนี้โหชอบอาหารนี้มากตอนนี้น้ำหนักพี่เอิร์ธเท่าไหร่คะทุกคนคือแบบว่าเอ้ยมาแล้ว ทุกคนคือแบบว่าตอนนี้น้ำหนักเอิร์ธประมาณ ให้เดาประมาณเท่าไหร่คือก่อนหน้านี้เอิร์ธน้ำหนัก56ไอจุกมาแล้ว
โหล
น้อง
ฮัลโหลครับ
น้องครับแม่ไม่ได้เรียกแกเรียกแมว
โอเค
น้องครับ
โอเค รู้เรื่อง
ถ้าไม่เห็นแต่คลิปอะ
มันต้องถือไกลขนาดไหน
ฟิลเตอร์นั้นแบบ อันนี้น่ารักกว่าไป <coughs> กัมมี่แบร์เนี่ย
อันไหน อันไหนชื่อว่า
พี่นิวเมนว่าชอบทรงผมโปทำไมมันแบบว่าใกล้ไปมากๆมันเหมือนอย่างเงี้ย
มันซูมเหรอไม่รู้ว่ามันซูมอ่ะ
มันคือประมาณนี้เว้ย
อันนี้คือสูตรแขกแล้วนะ
ทุกคนคือรักโปแบบโอ๊ยขี้มูก
อันนี้คือสูตรแขกแล้วนะ
ขี้มูก
มันได้แค่เนี้ย
แต่คือฟิลเตอร์
ได้ยินปะ
จริงเหรอ
เออมันได้แค่เนี้ย
ได้ยิน
อันนี้คือสูตรแขกแล้ว
เอออันนี้ พี่นิวเห็นเป็นยังไงบ้างอะ
อืมเหมือนซูมอ่ะ
รูปอะ มันเหมือนซูมอะโป
ทำไงให้มันไม่ซูมอ่ะ
ซื้อโทรศัพท์ใหม่ไหม
เออเนาะ ซื้อให้หน่อยดิ
ก็น่าจะดี
ซื้อให้หน่อยพี่นิวซื้อให้หน่อย
โอ้ <coughs> พี่นิวซื้อให้หน่อย
<laughs>
มองแบบอย่างเงี้ยมองอย่างเงี้ย แต่อย่างเงี้ยจริงเหรอ ทำไมพี่เอิร์ธ นี่ต้องถามแซนต้าทำไมพี่เอิร์ธน่ารักจังคะ ตอบหน่อย
เออ ทำไมพี่เอิญน่ารักจัง ให้โอกาสมองอีกทีหนึ่งให้โอกาสมองอีกทีหนึ่ง
ตอบยากเหรอ
หยอกหยอกน่ารักน่ารัก
นี่ให้ดูให้ดูแล้วเมื่อไหร่จะมาเล่นแมวมานี่มาดู นี่น้องน้องครับคือน้องติดฉันมากบอกเลยน้องแบบว่า น้องเขารักฉันน่ะน่ารักปะ แบลปะ
รอเมื่อกี้ยังเห็นเดินหนีอยู่เลย
เดินหนีตอนไหน
ฮะ เมื่อกี้ยังเห็นเดินหนีอยู่เลย
อยู่ใกล้ตลอด แต่ชอบฟิลเตอร์เนี่ยมันแบบว่าทำให้แบบแบลขึ้น หลายเปอร์เซ็นต์
ไหนมา search ตรงไหนอ่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นเห็นแต่ผมอะใครจะมาดูเนี่ยถามจริง แล้วทำไมเป็นกิ <laughs> ไม่เอาแนวนี้ ขอร้องนะโป
ผมก็แมวนะ คุณชอบบอ
โอ้ย <laughs> ไปพักไปพัก แมวตัวนี้ไปพักขอร้องเลย ไหว้ล่ะ เออนี่ไปโบเร็วๆเดี๋ยวไลฟ์สักแป๊บเดี๋ยวจะไลฟ์เราจะอยู่อีกแค่ประมาณ10 นาทีไม่ถึง20เออนี่ไงได้แล้วนี่ แล้วเราจะ ไปเล่นเกมกัน
อืม
ฉันตั้งตารอฉันรอเกมมาทั้งวัน
ทุกคนดูนะคนติดเกมอ่ะ อะไรนะไปกินโอมากาเสะมาเหรอแล้วเล่นเกมเล่นเกมตอนกิน
ครับ ใช่ ไปทานโอ ฮะ
เล่นเกมตอนกินเหรอ
จริงเล่นเกมแล้วแบบ ทั้งมันปูทั้งแบบอูนิอะไรเงี้ยกินเข้าไปแล้วมันก็เวียนหัวแต่ว่าก็อยากเล่นนะเพราะว่าแบบเพิ่งซื้อไอดีใหม่มา เฮ้ย ก็แบบ นิดนึงเอ้ยนี่
กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเหรอ
ก่อนที่เราจะหมดเวลาไปเราจะมาขายสักแมตช์หนึ่งคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ
คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ
เสื้อน้อง
อ่า
ไม่อยากจะบอกว่าคือขายไปได้หลายแล้วนะจะหมดแล้วเด้อ รีบๆไปซื้อทุกคน แบบว่าตอนนี้รอล็อตใหญ่แต่ของต่างประเทศนี้จะเป็นไซส์ที่ใส่อยู่คือไซส์ M นะทุกคน
อันนี้ไซส์อะไรนะ
เราเอ้ยอันนั้น
XL ปะ
ไซส์ M ฮะไซส์ M ไม่ทำการบ้านอ่ะเราอ่ะ
อันเนี้ยนะมันใหญ่นะ
มันไม่ใหญ่ใหญ่อะไรคือมันเป็นไม่คือเสื้อเอิร์ธอ่ะตัดออกมาเป็น oversize อยู่แล้วงงปะ
หรอ
คือไม่ว่า จะตัวใหญ่ตัวเล็กคือมันจะ oversize อยู่แล้วคือไหล่จะตกอยู่แล้วอะงงปะคือมันเป็น
อืม
oversize you know oversize
โอเคครับโอเคครับ
ก็เห็นบอก oversize ก็เลย นี่ก็เลยแบบคิดว่าชอบแน่นอนใส่นอนอะไรอย่างนี้
อ่า โอเคโอเค
พอ oversize อะเขาตัวใหญ่เขาแบบเท่ๆอะขอ cool ๆคือแบบ รีบ cool ไปไหนวะงง เฮ้ย
ทำไมทำไมไม่ชอบเหรอ
ไม่ทำอะไรเลยมาเปล่าก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ดีแต่ว่าก็เป็นแบบว่าคงความเป็นเด็กก็ดี
ชอบเปล่า อ่า
แล้วเอียมชนะซักมาคืนด้วย เสื้อค้างอยู่ที่กี่ตัวที่บ้าน
ให้คูเปอร์กัดไปแล้ว
จริงเหรอ
คูเปอร์เลียบอก
ไม่ได้นะ ดาวมาว่ะมาเป็นพยานรัก
ไหน
นุ่นข้างล่าง เมื่อกี้เห็นเต้แบบๆอะแต่ไปไหนไม่รู้ละ
ข้างล่าง ไหนไหนข้างล่าง
เต้บอกว่าชอบประโยคเมื่อไหร่จะมาดูแมวที่ห้องนะเกลียดอะ
<laughs>
นี่ทุกคนไปสั่งได้นะฮะผมราคา890 บาทลิงก์อยู่ในไบโอนะครับผมเหลือพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว last day นะฮะพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วก็จะส่งออเดอร์ล็อตแรกแล้วนะครับผม ถ้าสั่งวันพรุ่งนี้หรือวันนี้เนี่ยใส่ทันวาเลนไทน์นี้แน่นอนน่ารักมากคืออยากจะบอกว่า detail เนี่ยขายของนิดนึงด้านข้างเป็นปักทุกคนเขียนว่าเซียโลเป็นปักแบบปักอย่างดีปักทีด้วย และด้านหลังก็เป็นปักเหมือนกันฮะเป็นปักรูปหัวใจน่ารักเปล่าสี่ดวงเลย น่ารักไหมโป
เออน่ารักครับแต่ว่าขอบเสื้อมันคันไปหน่อยยอก
อ๋อ
ยอก
น่ารักนี่หมายถึงเสื้อ
หมายถึงตัวเอง
โอเค bye bye แค่นี้จบไลฟ์ไม่ไลฟ์ละ
เออ
ไลฟ์เอง
เออโอเคไลฟ์เองได้ด้วย
เอาใหม่น่ารักนี่หมายถึงเสื้อ
หมายถึงแมว
โอเค โอเค ตามนั้น
เอาหมายถึงคนก็ได้ครับหมายถึงคนก็ได้ครับ
ไม่ต้องอะไรถึงแล้วไม่ต้องรอบหน้าหาชุดเองเตรียมเองไปเอง
เออ เออเออ
ไปไหนมาเองไม่ยุ่งแล้ว
งองอขอโทษขอโทษขอโทษงองอ โควิด
ไม่ต้องมาขอโทษไม่ได้เป็นโว้ย
ไอโควิดไอโควิด ไอโควิด
ยาวอันนั้น จะหมดแล้วไม่ได้เป็น ฟิลเตอร์นี่น่ารักมากโป
มันหาไม่เจอเดี๋ยวดิ
โปคือตอนแรกโปเหมือนพูดมากเลยคือตอนแรกคนดู 6,000 กว่าแต่แบบเราพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็โปแบบว่าอยู่ไกลอ่ะแบบมันหน้ามันอย่างเงี้ย
ไม่มันแบบมันออกมาไม่ได้อ่ะมันเหมือนซูมตลอดเวลา อันนี้คือแบบสุดแขนแล้วนะ
นั่น เหมือนเล่นฟิลเตอร์ TikTok อะแบบว่าตื้อเด้อเด้อเด้อเอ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 อ
อย่างเงี้ย
แอร์ดิ ไม่เห็นเอาไกลๆหน่อย นึง แอมแอมครับ
มันเป็นไงอ่ะ
ไม่รู้หน้าใครพี่ก่อนกันเลยจ้า โอเคมา ดาวบอกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่โอเคเรามาอ่าน Q&A กันดีกว่าโป อยากได้ตุ๊กเอามานี่นานไปแล้วโอเคเอาใหม่ เห็นแววว่า เฮ้ยแบบทำไมไม่มีคนถามอะไรมาเลยอะ ส่งคำขอยังไงอ่ะเหมือนมีคนเหงาอ่ะทุกคนอยากแคปไปให้ดูบอก
ส่งคำขอยังไง
นี่ให้ดูเดี๋ยวให้ดู อีเด็กนี่มัน พูดไม่พอหรอดู จะอ่านอยากอ่านให้ฟัง อยากอ่านให้ฟัง
อะไร
มันไม่ขึ้นแล้วอะทำไงอะ
มันขึ้นแค่ครึ่งเดียวอ่ะ
เอาออกไง มันขึ้นแค่ครึ่งเดียวเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง แบบว่า วอแวร์แบบ ส่งคำขอยังไงอะตอบครับตอบเถอะนะฮ่าฮัลโหล ไม่มีตาอ๋อเฮ้ย เหมือนเหงา หรือว่าทำไมเขาส่งคำขอไม่ได้อะ
ก็ไม่ตอบแชทไม่ตอบแชทเอง ก็คน
นั่นดิ
เขาไม่ตอบแชทอะ
ร้องเพลงดึงดันให้ฟังหน่อยครับร้องให้ฟังหน่อยเลย
ร้องไงอ่ะ ชอบไม่ใช่เหรอเราอ่ะแอะตอนนั้นก็เรียนแล้วนี่แอะ
โอ้จะก็ครั้งที่แล้วไงที่ไปนั่งเรียนร้องเพลง
แอะตอนนั้นเรียนแล้วไม่ใช่เหรอแอะ ลองร้องให้ฟังหน่อยลองให้ฟังดิลองให้ฟังดิ
เต้บอกว่าคุยกันสองคนไปคอไลน์กันไหม ก็โอ้ใช่ไม่ร้องไม่ร้องไม่เอาเดี๋ยวมันจะเป็นผู้บ่าว
ไหนไหนไหนลอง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 ให้ฟังหน่อยเร็ว
ไม่เอา
ขอรอบหนึ่งท่อนฮุก
ไม่เอาอ่ะ
แหมบนรถยังร้องร้องเก่ง
โอ้ใช่
บนรถร้องเก่ง
ก็ตัวเลิศ inner มันได้ปะ
บนรถร้องเก่ง
inner มันได้ วันนี้หน้าเด็กว่ะ ดูเด็กแบบว่าทรงนี้ดูเด็กอยากทำบ้างอ่ะจะรอดปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแสบตาแสบตา โอ้แสบตาแสบตา
เขาก็น่ารักอยู่นะ
อ่า เออเขาก็น่ารักแหละ
ดีพูดอย่างนี้ค่อยแบบว่าฟังลื่นหูหน่อย ซานต้าน่ารักจัง งั้นหนูไม่น่ารักหรอ
ขอบคุณค่ะ พี่กระโต ตอนนี้คืออ่านคอมเมนต์ไม่ออกเลยอ่ะ
มามาอ่าน
มันไกลไปอ่ะ
ใช่เพราะคุณหลายจริงเหรอไกลมากเลยเหรอบ้าเดี๋ยวก็อ่านให้สวัสดีค่ะ มีปัญหาละ ต่อมาอยากถามความสัมพันธ์ของสองคนนี้ครับผม คุยกันเหมือน FaceTime อ่ะ
อืม
เพิ่งรู้เหรอเจลลี่อ๋อโทษ <laughs> เพื่อนเพื่อนเพื่อน
<laughs> อ่า
แกล้งมัน
โอ้มันเมื่อยแขนอยู่เนี่ยมันสุดแขนแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวทำไปละเดี๋ยวทำไปละ
อ่ะ
เข้าเกมยังโหลดเสร็จแล้วใช่ปะ
เสร็จแล้วจ้า
โอเคตามนั้นเจอกัน ฉันจะคอไลน์ไปเพื่อที่ว่าเราต้อง
อ่า
คุยกัน
อยาก
เรื่องเกม
อยากขอก็บอกอยากขอก็บอก
พัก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 เลย บอกไม่ไม่จ้ะไม่
อยากขอก็บอก
ขอร้องเลย
เอ้ยอยากขอก็บอก
อยากฉีดพรุ่งนี้กี่โมง
เป็นบัตรแข็ง ฮะ
พรุ่งนี้กี่โมง
ไอ้ยพรุ่งนี้เจอกันเหรอ
ถ้า late อีกนะ
รับบทคนชงหนึ่ง
ถ้า late อีกนะ พรุ่งนี้ห้าม late พรุ่งนี้ห้าม
ใช่
late อ๋อลืมไปโอเคโอเคเดี๋ยวอันนั้นเอง
เออพรุ่งนี้เออต้องมาเจอ
ได้
เออแต่เออคงต้องมารับแล้วแหละเพราะจะเอารถเข้าอู่
ด้วยว่าดีงานรอบนี้คือดีเหมือนกันตอนแรกว่าจะหาแบบว่าวันเอารถเข้าศูนย์พอดีเลยแต่ว่าไม่มีคนมารับได้ละจ้า เอาคืน
อืม อืมโอเค
อ๋อพี่แซนต้องเอาฟิลเตอร์ออกจะได้ไม่ซูม มันก็ไม่ใช่ป่ะวะ
อ้าวเออก็มีนี่ฟิลเตอร์
ใช่ก็มีฟิลเตอร์ มันเป็นที่คนแล้วล่ะฮะเอาจริง
อันนี้คือถือแบบปกติ มันจะเห็นแค่แบบตรงเนี้ย
เหมือนโปรถืออย่างนี้เลยเว้ย
อันนี้คือสุดสุดแล้วปะ
สิวน้อง
เอาเข้าไปใกล้หน้าเลยอ่ะเมื่อกี้
สุดถ้าสูตรของเอิร์ธอันเนี้ยสูตรของเอิร์ธสูตรของเอิร์ธคือนี่สุดแขน
อันนี้สูตรของต้า
ได้อยากอยู่กับยอดเยอะขอร้อง
ได้ยินไหมต้าอย่าไปอยู่กับยอดเยอะขอร้อง ติดเชื้อยอดมันได้มาเหรอวันเนี้ย
วันนี้ไปถ่ายกับพี่ยอดแล้ว
อย่าว่ายอดน่ารักอยู
เอ่อพี่ยอดน่ารัก
เอ้ยมีคนชมพี่เอิร์ธน่ารักที่สุดในโลกด้วยน่ารักที่สุดในโลก โปแต่ว่าทรงนี้ดีแบบว่า แบบกรุบคือเหมือนมีจุกข้างบนเป็นน้องแล้วก็มีแก้มแบบ น้ำหนักเอิร์ธ60แล้วนะรู้ยังเฮ้ยเออลืมไปวันนั้นไปอันนั้นวันนั้นเห็นอยู่ละ
60แล้วเหรอ
ก็วันที่ไปชั่งโรงพยาบาลกันนะ 59
ไม่มันต้องชั่งตอนเช้ามันต้องชั่งตอนเช้า
ฮะ
ต้องชั่งตอนเช้า
จริงเหรอแต่ฉันอยาก60แล้วฉันอยากมีแก้มเยอะ
หมายถึงอายุเหรอ60อ่ะ
เออ แค่นี้
นี่อันนี้ดีกว่า
เปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่อง
อันนี้เท่อะ เท่ปะ
พี่แซนต้าพูดคำว่าที่รักเสียงอ่อนๆหน่อย
ที่รัก
อ่า
เออแบตเหลือเท่าไหร่อ่ะ
แบตเหลือ แบตเหลือ34
แบตเหลือ2
โปโปมันแบตเหลือ2อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราเจอกันในเกม ไปแล้วฮะทุกคน วันนี้กูไนท์ฝันดี
เจ
อย่าลืมนะฮะ Cielo Heart มี3ไซส์นะครับ ไซส์ S M L ปกติก็ใส่ S ผู้หญิงก็ใส่ S ก็สวยแล้วปัง pre-order ช่วงนี้นะฮะ ได้ถึงวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะทุกคนวันสุดท้ายน่ารักคำนี้ต้องมีละปะข้างหน้าเป็นสกรีนนะฮะ ปักด้านหลังหนึ่งสองหนึ่งจุด ตรงแขนหนึ่งจุด
โอเคหนึ่งจุดนี่
นี่น่ารัก น่ารักมาก
บอกเลยใส่สบาย
ใส่ดีใช่ไหมผ้าดีผ้าหนาผ้านิ่มด้วย ถูกปะ
เยี่ยม
อ๋อ ทุกคนที่สำคัญ
เยี่ยม ได้
special gift จะมี2อย่างนะฮะ ก็คือจะมีโปสการ์ด แล้วก็มีสติกเกอร์ มีอะไรนะ
มีอารมณ์นิว
มีอโลนิวอีกหนึ่งอ่ะขอใครจะเอาอ่ะ